เข้าใจไหมคำว่านางงามจักรวาลอะมันคือแบบมันคือเกินเอื้อมมากอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่า เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงทุกคนในโลกอะรู้จักคำว่านางงามจักรวาลอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากมันเซอร์ไพรส์มากสำหรับเราอะไรเงี้ยค่ะ คือปีนี้นะคะคอนเซปต์ของการประกวด Miss Universe อย่างที่รู้ว่า Miss Universe เขาเป็นผู้นำในทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยความงามของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์ของปีนี้เนี่ยเขาคือว่าผู้หญิงที่สวยเนี่ยคือผู้หญิงที่มั่นใจ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่สวยแบบเปล่งประกายออกมาจากตัวเองจริงๆ โดยที่ไม่ต้องแต่งเติมอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นรองเท้าเนี่ยเราต้องการรองเท้าที่มีความใส่แล้วค่ะจะต้องดูเพรียวสูงสง่างามในคราวเดียวกัน หลักๆเนี่ยค่ะมันจะมีรุ่นหนึ่งที่ชื่อว่า Selena นะคะ จะเป็นทรง Stiletto เนี่ยนะคะก็จะอยู่ในงาน Thai Night นะคะซึ่งต้าคิดว่าเป็นงานที่คนไทยอ่ะจับตามองเพราะว่าเราก็จะมีดีไซเนอร์อีกประมาณ 19 คนที่ออกแบบชุดนะคะแต่ว่านางงามทุกคนก็จะใส่รองเท้าเรานะคะซึ่งถ้าสมมติได้เห็นเนี่ยสีที่ใช้เนี่ยตอนแรกโจทย์ของเรามันคือการใส่กับชุดไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะทางทีมเราต้องการสีที่มันสะท้อนถึงความเป็นไทยอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าถ้าพูดถึงเมืองไทยจริงๆก็คือสีทอง เราก็เลือกใช้สีที่เหมือนสีทองสำริดนะคะซึ่งคนไทยชอบอยู่แล้วแล้วมันสามารถ match กับทุกชุดของที่ดีไซเนอร์ทำได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกงานหนึ่งก็คือจะได้เห็นเลยว่ารองเท้าของเราก็จะไปอยู่ตอนที่ประกวดรอบ final นะคะที่เป็นรอบชุดว่ายน้ำซึ่งเอาจริงๆเป็นรอบที่ตาชอบมากที่สุดมันเหมือนเป็นรอบที่ทุกคนรอคอยเนาะมันเหมือนกับว่าเป็นรอบที่ทุกคนแบบว่าได้โชว์นางงามได้โชว์ความสวยงามของสัดส่วนอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะได้ใส่คู่กับชุดว่ายน้ำรุ่นที่ชื่อว่า Angel Heels นะคะคือเรามองว่ารุ่นเนี้ยมันคือรองเท้าของ Angel ที่สมมติเดินออกมามันก็จะให้ความรู้สึกว่าเขาเดินออกมาแบบนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตาก็เลยให้โจทย์ว่าเราต้องการให้ feeling ของว่าระยับเนี่ยค่ะอยู่ในชื่อรุ่นที่ว่า Crystal ทำเป็นแถบใส ที่เหมือนเวลาคือจริงๆมันเกี่ยวเนื่องกับตอนฟังก์ชันด้วยเวลาที่นางงามเดินนะคะตัวเองหรือว่าเขาจะต้องใส่รองเท้าอันนี้นานมากในการประกวดในการเดินเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะมันจะต้องมีความเพรียวสวยในขณะเดียวกันมันต้องคล่องตัวไอตัวแถบเนี่ยมันก็เหมือนช่วย support นิดนึงในแง่ของการออกแบบนะคะแต่ในแง่อีกแง่หนึ่งก็คือว่ามันเป็นอะไรที่มันทันสมัยมากถ้าพูดถึงตอนนี้ทุกคนก็จะพูดถึงอะไรที่มันเป็น crystal clear เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยตั้งชื่อว่าคริสตัลซึ่งสื่อถึงความระยิบระยับของจักรวาล พอเราได้ทำงานกับคนที่เป็นมืออาชีพที่เป็นสเกล ระดับโลกจริงๆของ Miss Universe อย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำให้เห็นว่าเขามีความเป๊ะ ในตรงที่ว่าเขาเนี่ยค่ะจะเป็นห่วงมากว่า นางงามใส่แล้วจะเป็นยังไง จะมีความสวยไหมเข้ากับชุดไหมคือเขาแบบ detail มากอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็เป็นข้อดีที่ทำให้เราได้เรียนรู้วิธีการทำงาน ในระดับกับคนที่เป็นมืออาชีพจริงๆ ข้อดีก็คือว่าทีมงานเขาอะค่ะให้โอกาสเราค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไว้วางใจในการที่จะออกแบบดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันเป็นไปตามโจทย์ที่เขาต้องการ ถือว่าค่อนข้างมีอิสระเยอะพอสมควรในการออกแบบ วันที่ มีการประกวดนะคะ สามารถเข้ามาที่เว็บของเราได้เลย onb.store นะคะ สามารถสั่งซื้อรองเท้าที่นางงามใส่บนเวทีได้เลยแล้วก็ส่งทั่วโลก เราจะไม่ขายก่อนนางงามไม่ให้ใครใส่ก่อนนางงามแน่นอนพอวันที่นางงามใส่ปุ๊บก็คือคุณก็จะได้ซื้อ